ความรู้สึกที่มีต่อเพื่อนเป็นไงลูกบอกเข้าไป ที่อยู่ด้วยกันมาตั้งเปิดเทอมเนี้ย
อยู่กันมาตั้งหลายปี
อยู่มากี่เดือนแล้วอะสองสามเดือน
อ่าแล้วบางคนอ่ะ
บางคนก็ตั้งหลายปี
ใช่ใช่บางคนก็ต้องหลายปีแล้ว
เราชั้นครูใส่ได้
ก็ โอ้ยขอบคุณที่ให้ลอกกันบ้านมั่ง ให้ โอ้ย
บอกอาจารย์ได้ยังไง
ถ่ายอยู่นั่นแหละไม่สวย ที่ให้ลอกกันบ้าน
ยืนนิ่งๆสิลูกยืนนิ่งๆจะได้ถ่ายสวยเออ
ก็ เอย ก็ช่วยกัน แก้ตัวอะไรกันมั่ง โดนว่าโดนครูว่าด้วยกัน คุยกันทั้งชั่วโมง สนุกสนาน
ล่าเริง
คิดถึงก็โทรไปแล้วกันนะ
โห โอ้ย
ส่งจดหมายมาก็ได้
โอ้ไม่จะถึงไหมนะ
ต้องบอกสิว่าไปถึงแล้วเราจะเขียนกลับมาหาเพื่อน
ส่งอีเมลอ่ะ อีเมล
เดี๋ยวจะเขียนจนภาษาอังกฤษมาให้อ่านไปอนุบาลแล้ว ก็ ก็เนี่ยทุกคนน่ะ ก็ ลองสอบทุนดูก็ได้ เออ ก็ประสบการณ์ในชีวิต ไม่ได้หากันง่ายๆ ก็ ก็ดีอ่ะ ถ้าเกิดได้ทุนอะไรสักอย่าง ก็ ใครอยากได้บ้าง
อย่าร้องดิ
ถ่ายอะไรตอนร้องเนี่ย
นี่แหละตอนซึ้งนี่ อ้าว ว้าวว้าวเฟิร์น แอบ
ก็ในฐานะเพื่อนๆก็ขอให้ตั้งใจเรียน
ๆอ่าค่ะ
ก็ปล่อยเขาตั้งใจ บอกว่าไม่ใช่หนูไม่ได้ไป
แก้วจะไปบาหลีอย่างเดียวเลย
นี่ เป็นทางการ
นี่เขาให้มาเป็นพิธีกรแล้วมาเป็นตัวแทนเพื่อนเลยดูสิ
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
อะค่ะอะเลยค่ะ
ก็ ก็
โลกนี้โลกกอนะ
ก็ถ้าหนาวส่งได้
ไอ้แก้วมาร้องไม่ออก แก้วมองกล้องด้วยดิ
เลยครับเชิญคุณครูอาทิตย์ลูกคุณครูอาทิตย์มีอะไร
ต่อไปเชิญคุณครูอาทิตย์ขึ้นมา ขอเชิญคุณครูอาทิตย์ด้านหน้าห้องเลยค่ะ
พวงมาลัยลาครูไปด้วยใช่ไหม
พวงมาลัยลาครู
ตอนนี้นะคะปนัดดาอะไรจะลาค่ะ
แก้วแก้วแก้ว